สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม อุปกรณ์ เกี่ยวกับการปั่นไหมนะคะ ก็อย่างแรกก็มีเขาเรียกว่า ในปั่นไหมนะคะใน ในปั่นไหมซึ่ง เรา ทำมาจาก อันนี้ ล้อรถจักรยานที่เสียแล้วแล้วเราก็ถอดมาเพื่อที่จะ เอามาต่อเชื่อมกับไม้ ในตัวเพลาอันนี้หมุนได้นะคะเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวโครงไม้ของเขา ถ้าเราปั่นมันก็จะหมุนเพราะว่าเราใช้เชือกตัวนี้เชื่อม กับตัวนี้เป็นเหล็ก ซึ่งเราเอามา ใส่ กับสาย สายไฟนะคะเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่หุ้มสายไฟ เป็นตัวกั้น แล้วก็มาเจาะเป็นรู ใส่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำ ก็มีขันน้ำ เพื่อที่จะเอามาชุบน้ำจับไหมปั่นไม่ให้มันลุ่ย อันนี้จานใส่ไหมที่เราปั่นก็มี หลอดเล็ก หลอดที่ใช้ปั่น เป็นรู เราก็เอามาเสียบในมุมนี้ ส่วนมีหลอดท่อ พี วี ซี ซึ่ง เราหาได้ง่ายตาม ร้านค้าทั่วไปแล้วเราก็มาตัด ก็สอดในตัวข้างล่าง ในตัว ในตัวนี้ทำได้อยู่สองแบบคือแบบปั่น จากเส้นไหม ปั่นใส่หลอดใหญ่ แล้ว จากหลอดใหญ่ ก็เอามาปั่นใส่ในหลอดเล็กตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้อยู่ที่สองเส้น ตีควบเอา ปั่นหลอดรวมเดียวกัน ขั้นตอน ง่ายๆไม่ยุ่งยาก แต่เราก็ไม่ได้ทำเองนะคะจ้างเขาทำคน คนเฒ่าคนแก่ ให้แกทำให้ เป็นตัวในปั่นไหมนะคะดูนะคะ อันนี้เป็น ไหมที่เราปั่นบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาให้ชมในช่วงต่อไปนะคะ เพราะว่า อันนี้เราทำให้ดูก่อน เป็นตัวอย่างคร่าวๆ เดี๋ยวในช่วงต่อไปถัดไปเราจะมา ให้ดูวิธีการปั่นไหมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ